3เหรอ เอามา ได้นะโชคดีนะรวยๆนะทำธุรกิจดี
อาจารย์ที่เคยมาสำนักเที่ยวที่แล้วที่มาหาอาจารย์ยังอยู่ไหมครับ
เหมือนเป็นกุมาร
อะไรนะ
กุมารกับ
มาเดี๋ยวดูให้
อยากดูว่ายังอยู่ไหม
ทำไมอะ เอาไปเอาไม่
ไม่มาเลย เขาคิดถึงเขาแบบว่าเคยเห็น
เอาไอ้เหี้ยจะทีไอ้เหี้ยที่อยู่ปั๊บทีนี้มึงเสือกคิดถึงไอ้ชิบหายตอนอยู่ก็กลัว
อาจารย์อยู่เหมือนลูกเลย
ไม่แต่ให้ปิดไม่ดีไงแต่อันนั้นอ่ะเขาดีไง
ถ้าเปลี่ยนสิ่งไม่ดีได้ไหมครับอาจารย์ที่ดีก็ให้มาได้ไหมครับ
ค่อยว่ากัน
อยู่เหมือนเป็นลูกเลยครับ
จะค้าขายอาจารย์ที่บอกจะเปิดวันที่18 จะเปิดแล้วแต่ว่าหนูทำเป็นบูธอาหารของหนูเองไงบูธหนึ่ง
เปิดร้านเบียร์ครับ
แต่ว่าเบียร์หุ้นกัน
ได้62คิวไว้ใกล้แล้วกูไอ้เหี้ยไม่ถึง100คิวแล้วเนี่ย เวลาถือว่าทำได้ไวมากหลับตานะ อิติปิโสภควายมะราชเอายังอยู่ไหมเนี่ยกุมารเนี่ยเอา อยู่ไหม อยู่ออกมาไอ้เหี้ยพ่อมึงอยากคุยด้วย รวยทรัพย์เนี่ยอยู่ไหม อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติเอา อะไรลงมาเนี่ยเอาถามมาเลยเอาคุยกัน เอารวยทรัพย์หายไปไหนแล้วกูชิบหายแล้วเอาเปิดเพลงก่อนดิ
ใครลงมาครับ
ไม่ต้องอย่าเพิ่งให้มันลำสักให้มันไอ้นี่สักหน่อยนึงเอาเปิดเพลงสักหน่อยนึง เอา ไม่เหมาะเพลงนี้ ไอ้ที่ตัวนี้เราไม่สวยเท่าไหร่เลย แหมไอสัตว์ไอ้เหี้ยผิดเพลงไอ้ชิบหาย เอาเปล่าแบบเนี้ย เอาไหม โอ้โหเหี้ย แหม อากาศดีน่าเลื้อยนะ น่าเลื้อยเหลือเกิน อากาศดีน่าเลื้อยมากเลย เอาจริงน่าเลื้อยจริง มันเคยเลื้อยแล้วไหมเหรอ เอามึงเลื้อยสวยๆไหมเลื้อยมาเลื้อยมา เลื้อยมา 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 เออเฮียเลื้อยสวยแล้วเนี่ยเลื้อยมา เพลงเพราะ อากาศข้างนอกไม่ต้องใช้น้ำเลยชุ่มฉ่ำเอาน้ำมาเลื้อยมา พื้นที่มา เลื้อยมา เอาน้ำมา เลื้อยมา มา มา เลื้อยมา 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 เอาเลื้อยมา เลื้อยมา
เออนั่งนั่งนั่ง
เลื้อยมา เลื้อยมา มา มาเลื้อยมา กูอยู่นี่มานี่ มา เลื้อยมา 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 ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ฉลาด ฮะ ติดพุงเหรอ เออนั่งก็ได้เดี๋ยวจัดการเองเอาเลื้อยมา เอา โอ้โห เฮ้ยมึงเลื้อยหน่อยๆดิห่าแม่งฝนตกเนี่ยเลื้อยมา มานี่เร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้ยเขาอยากดูเลื้อยมากกว่าว่ะ เลื้อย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  อย่างนี้ไม่เอาอะเลื้อยดีกว่า เลื้อยเลื้อยเลื้อย เลื้อย เลื้อย เนี่ย เลื้อยเลื้อยเลื้อยมึงอยู่ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยมาเลื้อยที่ฐานปู่เนี่ยมาเร็วจะสร้างฐานปู่เนี่ยมาเลื้อยหน่อยเร็ว เร็ว เร็วโอ้ยอีสัตว์ลีลานักอีเหี้ย ขี้เกียจแล้ว พอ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  อีห่า ไม่
แสดงว่ามีสติไม่ไป
โอ้ ย
เอามาแล้วจะไปคุยกัน
ครับเป็นไงลูกเป็นไงลูก
ถึงเหรอ
เป็นที่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนคุยกูไปชิบหาย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
หนูด้วยครับใช่ไหมลูก
กลัวโดนไหมไม่รู้มีนิดเดียว นิดเดียวนะ
เอาคุยกัน
ปู่มีนิดเดียวกลัวไหม
หนูใช่โดยทับของพ่อเปล่า ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรเข้ามา
อะไรนะ
ไม่รู้ชื่ออะไร
อ้าวชิบหายเอาคุยกันคุยกัน
ไม่บอกก็ตามใจไม่ได้ว่าอะไรอยากบอกก็บอกไม่อยากบอกก็ตามใจ จะมาช่วยพ่อใช่ไหม แล้วร้านเบียร์พ่อทำนะ แล้วตีเก้าพ่อได้ไหม
นะรักกันเป็นลูกกันเป็นลูกเป็นหลานนะ เอารักกันเอา
ได้ไหมอ่ะ
กูไม่รู้ถามมึงได้ไหมกูจะรู้ได้ไงชิบหาย
เอ้าทำไมอ่ะ
มึงอยู่กันสองคนมึงถามกู
ได้ไหมอ่ะ โอ้ยได้ไหมอ่ะ
อ้าว
เอา
ได้ไหมอ่ะได้ไหม
ไปคุยอยู่กับพ่อไปกอดพ่อมึงนู่นไอ้เหี้ย เอาไปนะคิวเยอะค่อยๆถอนไป ไป โอเค ไป thank you อันนี้ไปแปะร้านอาหาร
ตีเก้าไม่ได้พี่เลยอาจารย์
เออน่ะเดี๋ยวก็ได้ไงอย่ารีบเลยเหี้ย
อันนี้เป็นแปะร้านเหรอ
แปะร้าน ถ้าได้แล้วตายเอาไหมนะ ดวงยังไม่ถึงอย่าเพิ่งรีบเลย เอามาคิวต่อไป กูรอคนเลื้อยอยู่ตอนเนี้ย